ธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB ปรับลดอัตราการขยายตัวเศรษฐกิจไทยเหลือเพียง 4% จับตาทิศทางตลาดทุนรอบสัปดาห์ในช่วง Stock Focus เทรนด์เรื่องสุขภาพมาแรง แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำเร่งพัฒนาผลิตภัณฑ์ ดันยอดขายเติบโตถึง 30% L'Oreal ประเทศไทยมอบทุนให้กับ 4 นักวิจัยหญิงรุ่นใหม่ในโครงการทุนวิจัยเพื่อสตรีในงานวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการเจาะข่าวเล่าความกับดิฉันนวัสดาปงมนตรีค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันอาทิตย์อย่างนี้เวลา 14 นาฬิกาโดยประมาณทาง TNN 24 ค่ะ ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุด ก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลจะลดภาษีสรรพสามิตให้กับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลคันแรกนะคะ ในชีวิตของประชาชนชาวไทยที่ถ้าหากว่าไม่เคยมีรถยนต์มาก่อน จะซื้อรถแล้วก็จะได้ลดภาษีลงไปวิจารณ์กันเยอะมาก เช่นเดียวกับเรื่องของปัญหาน้ำท่วม แล้วก็เรื่องของหุ้นตกค่ะ เนื่องจากว่าหวั่นเกรงกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหนี้สหรัฐกับหนี้ในยุโรปที่มันบานปลายขึ้นทุกขณะนะคะ ขณะเดียวกันค่ะทาง ADB ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชีย ก็ได้ออกบทวิเคราะห์ Asian Development Outlook Update 2011 นะคะ เป็นบทวิเคราะห์ที่คาดการณ์ถึงแนวโน้มของเศรษฐกิจในเอเชีย แล้วก็พาดพิงมาถึงเมืองไทย บอกว่าอย่าคิดว่าอัตราการเติบโตการขยายตัวทางเศรษฐกิจของปีนี้ของไทยนะคะจะถึง 4.5% มองว่าน่าจะอยู่ที่ 4% เท่านั้น เพราะเขาคิดว่ามีปัญหาเรื่องอุทกภัยร้ายแรงของประเทศไทย รวมกับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์เขาก็มองว่ายังไม่สามารถจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างดีเพียงพอ อะไรทำให้เขาคิดอย่างนั้นวันนี้เรามาวิเคราะห์กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์มนตรีค่ะ
สวัสดีครับ
จากที่ ADB มองเราอย่างนี้เราควรจะแก้ปัญหายังไงอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยครับเศรษฐกิจของไทยเราเนี่ยมีข้อจำกัดคือเราพึ่งพานอกประเทศค่อนข้างเยอะประมาณ 72% ของเศรษฐกิจนี่อิงต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาต่างประเทศมีปัญหาเนี่ยเราก็จะกระทบทันที เพราะฉะนั้นวิธีการคือต้อง
อืม
ปรับยุทธศาสตร์นิดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ในโลกเราเนี่ยอเมริกาซึ่งมีการเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลกประมาณ1ใน5ของเศรษฐกิจโลกยุโรป1ใน5ของเศรษฐกิจโลก
ค่ะ ค่ะ อืม
ญี่ปุ่นประมาณ1ใน10ของเศรษฐกิจโลก
อืม
3กลุ่มประเทศนี้รวมกันก็ครึ่งหนึ่งของโลกแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของโลกตอนนี้ประสบปัญหาอยู่
ค่ะ
นะครับแต่จริงๆในโลกเราขนาดนี้เนี่ยมีอีกส่วนหนึ่งที่กำลังดีอยู่และดีมากๆด้วยก็คือจีน
ค่ะ
อินเดียและก็อาเซียน
อืม
จีนมีขนาดเศรษฐกิจตอนนี้ก็เกือบจะ เท่าอเมริกาแล้วโดยมีประชากร
อืม
1,310 ล้านคน อินเดียอีก 1,100 ล้านคนนะครับจีนเติบโต 10% อินเดียเติบโต 8% อาเซียนอีก 575 ล้านคน มีการเติบโตประมาณ 6% ซึ่งเห็นว่าการเติบโต 3 กลุ่มประเทศนี้ซึ่งมีประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งของโลก มีการเติบโตเฉลี่ยประมาณเกือบๆ 7% เศรษฐกิจโลกทั้งหมดเนี่ยเติบโตมา
ค่ะ
3.5 จะเห็นว่ากลุ่มนี้เติบโตมากกว่าเศรษฐกิจโลก
อืม
1 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยครับยุทธศาสตร์ก็คือว่าถ้าเราอยากจะขับเคลื่อนประเทศให้ตามเป้าหมายที่วางไว้ที่มีการเติบโตนะครับก็จำเป็นต้องใช้ปัจจัยเหล่านี้ช่วยเสริมเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือจะเชื่อมโยงกับประเทศเหล่านี้อย่างไร
อืม
ในเชิงการค้าในเชิงการลงทุน เพราะประเทศเหล่านี้อย่างจีนมีทุนสำรองมากสุดในโลก 3 ล้านล้านเหรียญนะครับของเราเองนะครับภายในก็ต้องมีแรงขับเคลื่อน ซึ่งรัฐบาลก็ใส่นโยบายเข้าไปหลายนโยบายนะครับ ซึ่งนโยบายเหล่านี้น่าจะมีผลในเฉพาะหน้า แต่แน่นอนขั้นตอนมันจะมีอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นเรื่องรถยนต์เนี่ยครับกว่าจะเริ่มได้กว่าจะได้เงินกลับมาคงต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรการต่างๆนั้นจะเกิดผลจริงๆเนี่ยก็คงอย่างเร็วสุดก็คือไตรมาสสุดท้ายของปีนี้
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้น
นะครับ
ADB มองเราเร็วไปไหมคะอย่างนี้ถ้ามองว่า
ครับก็คือจริงๆถ้ามองนี่ก็คืออาจจะมองตั้งแต่ต้นปีมาแล้วเพราะจริงๆตอนนี้รัฐบาลเข้ามาเนี่ยมันช่วงท้ายของปีงบประมาณแล้วและงบประมาณทำอะไรไม่ทันและงบประมาณปี
ค่ะ อืม มันยังทำอะไรไม่ทัน ค่ะ
55 เองนี่ก็ยังไม่ผ่านสภาด้วย เพราะฉะนั้นก่อนจะผ่านสภาเนี่ยครับตอนนี้เพิ่งเริ่มป
ค่ะ อืม
รับแก้ รายละเอียดในงบประมาณใหม่ ซึ่งกว่าจะผ่านสภาได้ก็คงจะแล้วเสร็จประมาณต้น มกราคม เพราะนั้นเม็ดเงินจะขับขึ้นจริงๆได้นี่ก็จะไปเริ่มเอามกราคม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยก็อาจจะมี ปัจจัยหลายอย่างที่มาช่วยทำให้การเติบโตไม่มากอย่างที่คิดนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยผมก็วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วครับว่าของไทยเราน่าจะเติบโตประมาณ 4% ปีนี้นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็คือขยายตัวประมาณ 4 นะครับ
ค่ะ อ๋อตรงเป๊ะเลยค่ะอาจารย์
เพราะเรา
ค่ะ
มองปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกัน แต่จริงๆมันก็มีตัวแปรบางตัวแปรที่ช่วยเสริมก็คือว่าการท่องเที่ยวอาจจะช่วยได้บ้าง
ค่ะ อืม
เพราะท่องเที่ยวมีผลต่อเศรษฐกิจไทยเราประมาณ
อืม
10% เราต้องปรับหาลูกค้าจากในเอเชียในจีนในอินเดีย
ค่ะ
ซึ่งจริงๆในจีนเนี่ยครับถ้าดูแล้วเนี่ยประชากรของเขา 1,310 ล้านคนเราอาจจะมองว่ารายได้น้อย
อืม
แต่จริงๆ 10% นี่รายได้สูงมาก 10% ก็ 135 ล้านคน
เพราะว่า volume มันเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ 10% ของจีนก็
ค่ะ
135 ล้านคน
ค่ะ
10% ของอินเดีย 110 ล้านคน
ค่ะ
อาเซียนอีกสัก 10% ก็ประมาณอีก 50 กว่าล้านคน รวมแล้วก็ 300 ล้านคนพอแล้วครับ เราขอตลาดตรงนี้
ค่ะ
เพราะตรงนี้ผมว่ายุทธศาสตร์ยังพอปรับตัวได้
พอแล้ว
ถ้าเราอยากจะให้ขับเคลื่อนนะครับ
ค่ะเอาละค่ะต้องขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราคงต้องไปจับตาในเรื่องของตลาดหุ้นค่ะเพราะว่าผันผวนสวิงรุนแรงมากนะคะและผู้คนก็ใจเสียกันเยอะเลยสักครู่ค่ะ
ครับ
จุดเปลี่ยนอยู่ข้อหนึ่งก็คือว่าเงินทุนมันจะไหลออกจากทางโน้นเนื่องจากว่าเศรษฐกิจแย่ผลตอบแทนต่ำมันก็จะไหลมาทางเอเชีย
จริงๆเราก็หาสินเชื่อหลายหลายตัวเหมือนกัน แต่ทีนี้เนี่ยมีคนแนะนำเราบอกว่าให้ลองไปสินเชื่อของ SME Bank คือเราไม่เคยกู้ของที่ไหนมาก่อน แต่ SME Bank เนี่ยหนึ่งดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ คือทำให้เราได้ทำธุรกิจ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขยายได้คล่องตัวขึ้นนะคะ ทำให้เรา ขยายร้าน ได้คือไม่ติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่า มันไม่บีบบังคับเรามากเกินไป
ถ้าท่านต้องการเงินทุนเพื่อขยายกิจการ หรือเสริมสภาพคล่องทางธุรกิจ เรามีบริการสินเชื่อรายย่อยไว้บริการท่าน ติดต่อได้ที่ SME Bank ทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ด้วยประสบการณ์กว่า 80 ปีในการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเมียมระดับโลก Fisher & Paykel ยังพัฒนาเทคโนโลยีด้านการใช้งานการประหยัดพลังงานรวมถึงดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมเปิดโชว์รูมใหม่เพื่อให้ได้ไปสัมผัสความโดดเด่นที่สามารถตอบโจทย์ได้กับทุกไลฟ์สไตล์ที่ Crystal Design Center Phase 2 เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา วิเคราะห์ข่าวร้อน ทันโลกเศรษฐกิจ เจาะลึกทุกเรื่องที่ทุกคนพูดถึง ทุกข่าวสังคม และความเคลื่อนไหวของบุคคลชั้นนำที่คุณไม่ควรพลาด ใน Social News Plus ที่นี่ที่เดียว ในรายการเจาะข่าวเล่าความ กับอวัสดาปกมนตรี ทุกวันอาทิตย์เวลา 14 นาฬิกาทาง TNN 24